เขาชื่อบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละอันนี้ก็โอ้ยบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละ สระเอ็กไม่ใช่สระเอะโอ้ยเนาะ แม้ไม่เกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่มั่งเลยพวกเธอเนี่ย เวลาจะคอมเมนต์อะไรเกรงใจพลเอกเขามั่งสิคะเขาชื่อบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละมันสระเอ็กไม่ใช่สระเอะแน่เอ้ย แหมเนาะ แกหัดเกรงอกเกรงใจพลเอกเขามั่งเซพลเอกพลโทนะสระโอโมโอพลเอกพลโทสระโอโอโอ หัดเกรงใจมั่งเซ บิ๊กเล็กบิ๊กเล็กไม่เลอะบิ๊กเล็กไม่เหลือแล้วทำไมเขาไม่เหลือเละหมดแล้วค่ะพี่ กอบกู้ทันไหม ตอนนี้กอบกู้ทันไหมเนี่ย โอ้ย กอบกู้ทันไหมคะ มีคนบอกว่า รัฐบาลอนุทินไม่เอาบิ๊กเล็กค่ะเอาไม่เอาเลยล่ะเขาตั้งตั้งแต่คนแรกเลย อนุทินตั้งอนุทินลากมาตั้งตั้งแต่คนแรกเลยคนนี้เป็นรัฐมนตรีโควต้าของนายกอนุทินเลยมึงคนนี้คนแรกเลย ไม่เอาเลยล่ะล่าสุดอนุทินยังแก้ตัวแทนด้วยเอาสิเส้นใหญ่ขนาดไหนมึง ขณะเดียวกันรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจยังไม่มาเลยบิ๊กเล็กไปไหว้คนแรกเลยคนนี้คนแรกเลยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย <laughs> จริงๆแกเป็นคนน่ารักคนนึงแหละ น่ารักยังไงดร.มัลลิกาแกแบบอะไรนะ ผมก็คิดว่าผมก็ยังไงนะ ผมก็คิดว่านะโน่นนี่นั่นยังไงนะผมก็คิดว่าคือกูไม่เข้าใจว่าเวลาแกให้สัมภาษณ์อ่ะ คือแบบ ไมค์มันอยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้นักข่าวบางทีก็ถามข้างหูบางทีก็ถามข้างหูซ้ายบางทีก็แล้วแกก็ต้องหันหน้าคือเวลาเขาถามอะไรมาท่านไม่ต้องหันหน้าไปดูก็ได้ท่านเนี่ย เอียงแค่45องศาทีวีโทรทัศน์พัดลมมันอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเกิดคนถามมันอยู่ข้างหลังอ่ะท่านไม่ต้องหันไปหันมาก็ได้มันเสียบุคลิกมันเสียบุคลิกไง พอมีคนถามตะโกนมาท่านครับจะมีการเปิดด่านอ๋อไอเรื่องการเปิดด่านนั้นคือผมก็อย่างนี้นะท่านคะอ๋อไอเรื่องนั้นก็คืออย่างนี้นะท่านคะอ๋ออะไรกันคือแบบคือแกแบบพยายาม หันปรับหน้าเข้าไปทิศที่นักข่าวตะโกนถามอ่ะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นวิธีการเป็นรัฐมนตรีนะคะท่านดิฉันขออนุญาตนิดนึงในฐานะที่ดิฉันเนี่ยมีประสบการณ์ผ่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาแล้วนะคะดิฉันเนี่ยนะคะจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะคะเวลาเขาแถลงข่าวต่อหน้าธารกำนันสื่อมวลชนนะคะ เขาจะไม่มีการเขาจะตะเบะแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเขาจะไม่หันตามเสียงแต่เขาจะเอาหน้าอยู่ตรงๆกับสื่อจากนั้นปุ๊บใครถามข้างหูซ้ายใครถามข้างหูขวาเขาก็จะเอาหน้านิ่งๆไว้แล้วก็พูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์อะไรนะ ว่าไงนะถามว่าวาสนาเล็กวาสนาถามว่าอะไรนะเล็กวาสนาเวสนาตะโกนตรงนี้ท่านคะตกลงเนี่ยจะมีการปรับครม.แล้วอะไรต่างๆอะไรนะเรื่องปรับครม.ก็ต้องดูกันนะนั่นน่ะมันก็ต้องดูกันนิดนึงถ้าเกิดไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าก็ต้องดูให้ก่อนนะจัดคนให้ถูกกับงานนะตอนนี้มันก็ผ่านไปพอสมควรแล้วท่านคะไอ้เรื่องเกี่ยวกับ คนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนละเวรจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงอ๋อเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ต้องมีการกระตุ้นนะตามใจนั้นน่ะนะประชาชนนะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลนะกระตุ้นเศรษฐกิจนะก็ถูกใจไหมล่ะ ถูกใจใช่ไหมล่ะนั่นแหละถ้าถูกใจก็ต้องปรบมือนะชื่นชมบ้างสิรัฐบาลทำดีก็ชื่นชมบ้างนะชื่นชมบ้างสื่อมวลชนเขียนอะไรดีๆมั่งเขียนดีๆมั่งนะ เขาจะพูดอย่างนี้บุคลิกภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีคือไม่ต้องหันตามเสียงไม่ต้องหันไปหันมาหันไปหันมาเพราะฉะนั้นการเป็นรัฐมนตรีการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ต้องหันตามเสียงท่านพูดไปข้างหน้าเลยอ๋ออย่างนั้นอ๋ออย่างนี้อ๋อเนี่ยหันแค่นี้พอหันแค่นี้คอเนี่ยอย่าหันตามเสียงอ่ะหันไปหันมาโอ้ยหันไปหันมาเดี๋ยวคอเคล็ด โอเคนะคะตามนั้นแหละ นักข่าวมันเยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยืนเบียดกันมันก็เลยไปยืนข้างหลังง่อนมั่งยืนข้างหลังศอกมั่งยืนข้างหลังหูมั่ง คือมันเบียดกันไงถ้าเกิดไอ้คนถามบางทีก็ไม่ได้ยืนข้างหน้าไอ้คนที่ยืนข้างหน้าเป็นช่างภาพไอ้ช่างภาพไม่ได้ถามนักข่าวก็เลยอยู่ข้างหลังเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหันตามเสียงเนี่ยอุ้ยเราจะเสียบุคลิกโอเคนะคะ อันนี้เป็นหลักสูตร Image Maker อย่างดร.มัลลิกาหลักสูตรในการสอนทักษะการนำเสนอข้อมูลข่าวสารระดับผู้นำหลักสูตรเบื้องต้นนะคะ ดิฉันได้บอกทุกคนแล้วนะคะตามนั้นนะคะท่านรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีทั้งหลายตามนั้นละค่ะ ตามนั้นนะคะทุกคน ตามนั้นแหละ อะไรนะเธอพูดว่าอะไรนะ อะไรนะคิดถึงลุงตู่อีก โอ้ยพวกมึงกันเนาะกูพูดแค่นี้ดังเสือก จะมาคิดถึงอะไรล่ะพูดแค่นี้เองจะมาคิดถึงลุงตู่ลุงตู่อะไร พูดแค่นี้เองจะมาคิดถึงอะไร ไป
คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ในเกมนี้นักบู
มีโฆษณา <laughs> มีโฆษณากัน เอาแค่นี้ เอาแค่นี้อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะท่านอยู่ใน เขาเรียกว่าท่านอยู่ ในฐานันดรที่เราไม่ควรที่จะไปล้อเล่นนะคะไม่ควรจะล้อเล่นหรอกนะคะเพราะว่าถึงแม้ท่านจะเป็นอดีตนายกนายกเป็นคนตลก นายก อดีตนายกนายกเป็นคนตลก นายกเป็นคนขี้โมโหนายกเป็นคนขี้โวยวาย หรือว่าอะไรก็ตามแต่เราไม่ควรที่จะนะคะไปพูดจาอะไรที่มันนะคะเรื่องความหลังความเก่าเราไม่ต้องพูดเยอะนะคะถึงแม้ว่าท่านจะมีผลงานเยอะแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเหมืองฝายเขื่อนอ่างโดยเฉพาะ รถไฟฟ้า นะคะ จริงๆเนี่ยประมาณ9เส้น8เส้น12เส้นเนี่ยกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาอีก30ปีข้างหน้า30ปีข้างหน้าแต่ปรากฏแกสร้างเสร็จภายใน6ปีเลยอ่ะหูยผลงานเยอะแยะนอกจากนั้นเนี่ยรถไฟเรือเมลิเกตำรวจโอ้โห ไอ้รถไฟความเร็วสูงอ่ะทะลุ ตึกทะลุดอยทะลุอะไรต่างๆผ่านบ้านข้าพเจ้าที่จังหวัดพะเยาอ่ะไปถึงแม่สายแม่สอดเลยอ่ะยาวเลยอ่ะนะคะอันนั้นก็เป็นรถไฟนะคะที่มีการเจาะ ผ่านถ้ำผ่านดอยผ่านภูเขาเลยอ่ะโอ้แล้วก็ใช้หัวจักรทะลุภูเขาเลยอันนั้นเป็นต้นนะคะก็ผลงานก็ เดี๋ยวก็ได้ใช้กันแล้วต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดใครไปต่างจังหวัดก็ขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปนอกจากนั้นแล้วก็โอ้โหนะคะก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะคนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนละเวรคนละแม่ค้าพ่อค้าคนละครึ่งคนละอย่างนะคะนอกจากนั้นก็มีการช่วยเกษตรกรโครงการประกันรายได้ของประชาธิปัตย์แกก็เอามาปัดฝุ่นแล้วก็มีรัฐมนตรีจากประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลตอนนั้นก็ปรากฏว่าสร้างปรากฏการณ์ในการนะคะแก้วิกฤตเศรษฐกิจร่วมกันอย่างขมันขันแข็งมากนะนอกจากนั้นแล้วก็ได้มีการนะคะทำภารกิจนะคะประสบความสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับการเอาดวงอาทิตย์ไว้บนหัวประชาชนเนี่ยข้างบนเนี่ยนะคะเป็นดวงอาทิตย์จำลองนะคะก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีทางด้านอวกาศอีกอย่างหนึ่งและนอกจากนั้นแล้วก็มีการประสานงานเกาหลีเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นฮับของการผลิตชิ้นส่วนอวกาศแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปทั่วโลกอย่างนี้เป็นต้นนะคะนอกจากนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีการ ผลักดัน BOI ลดเขาเรียกว่าดึงนักลงทุนมาร่วมนะคะในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆแล้วก็มี plan ในการร่วมกับทางประเทศนะคะซาอุดิอาระเบียในการที่จะสร้างแลนด์บริดจ์เพื่อที่จะนะคะเชื่อมต่อระหว่างสองทะเลแล้วก็ขนของถ่ายกันได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ประเทศ ซาอุดิอาระเบียซึ่ง มีความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันปรากฏว่าอุ้ยกอดกันเกลียวเลยกอดกันกลมเลยตอนนี้นะคะความสัมพันธ์ฟื้นมาภายในช่วงระยะเวลา20-25 ปีนะคะพลเอกลุงตู่ก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จในการผลักดันในเรื่องเกี่ยวกับนะคะนโยบายทางการทูตด้านการต่างประเทศนะคะถึงแม้ว่าภาษาฝรั่งแกจะไม่ปลอนะแต่ขณะเดียวกันบุคลิกแกเวลา เดินอยู่บนพรมแดงของการเยือนต่างประเทศเนี่ยแกจะสง่างามมากเป็นแบบ นายกรัฐมนตรีที่สร้างเกียรติยศเกียรติภูมิและก็ศักดิ์ศรีให้กับประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งยวดคือแบบว่าไม่ได้ไปทำให้ประชาชนชาวไทยเสียเกียรติเสียเหลี่ยมนะคะโดยเฉพาะไปเสียเหลี่ยมให้อีฮุนเซนอะไรเงี้ย หงุดหงิดพูดแล้วหงุดหงิดโอเคแค่นี้นะคะ โอเคนะคะตามนั้นแหละ ไม่พูดเยอะความดีมีเยอะเราจะไม่พูดเยอะนะคะไม่พูดเยอะจะไม่พูดเยอะความดีของลุงตู่เราจะไม่พูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวอีพวกโซ่เซิมมันเข้ามาเดี๋ยวมันจะขากเสลกเสกน้ำมนต์ใส่อีกเดี๋ยวมันจะแบบ <laughs> มันจะหงุดหงิดเดี๋ยวเกรงใจพวกเสื้อส้มเดี๋ยวมันจะหงุดหงิดเอา จัดไปเลยค่ะทุกคน มีคนบอกว่าอวยเกินไปนะเจ๊ขี้โม้จัดโอ้โห มึงมีชีวิตอยู่เนี่ยมึงไม่รู้หรือว่าคนดีกับคนไม่ดีมันแยกกันยังไง อุตส่าห์มีชีวิตมาเขียนภาษาไทยได้อุตส่าห์มีชีวิตจนกระทั่งมาเล่น TikTok ได้เนี่ยผ่านกระบวนการ เล่น สารพัดแอปมาหมดจนกระทั่งมี TikTok ล่าสุดเนี่ยมึงก็ผ่านการใช้ชีวิตมาเยอะแล้วเนี่ยมึงแยกไม่ออกเหรอระหว่างดีกับชั่วน่ะ ระหว่างคนดีกับคนชั่วแยกไม่ออกเหรอ โอ้ยสำหรับดร.มัลลิกากูไม่อยู่ตรงกลางหรอกระหว่างคนดีกับคนชั่วเนี่ยกูมีเพื่อนเป็นคนดีกูอยู่ข้างคนดีกูไม่อยู่ข้างคนชั่วหรอกบ้า ระหว่างความดีกับความชั่วมึงอยู่ตรงกลาง มึงก็อยู่ตรงกลางของมึงไปสิกูอยู่กับข้างความดีกูไม่อยู่ข้างความกูจะอยู่ตรงกลางหาพ่อมึงเหรอเอ้ยห่ามึงแยกแยะแค่นี้ก็ไม่ออก มึงแยกไม่ออกแบบนี้แหละชีวิตมึงถึงเนี่ยจมอยู่ในปลักควายอยู่นั่นน่ะ แหมเรื่องง่ายๆ การเป็นคนชั่วเนี่ยแม่งยากชิบหายเลย แต่ขณะเดียวกันการเป็นคนดีเนี่ยมันก็ง่ายๆนิดเดียวทำไมมึงไม่รู้จักทำอะไรมันง่ายๆแล้วทำอะไรให้มันยากๆวะห่า